รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้ต้องถือว่าหลายๆคนนะคะ เตรียมตัวที่จะรับสิริมงคลกันเต็มที่กับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนะคะ ไปร่วมรับสิริมงคลกันนะคะ ข่าวสารดีๆ มีในเมืองไทยน่ารู้ไปพบกันเลยค่ะ
สำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้ ยังคงอยู่ที่เกาะสมุยพะงันไม่เพียงแต่ท้องทะเลที่สวยงามเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันยังส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ซึ่งททท.สำนักงานสมุย พาเรามารู้จักกับไร่เตียววิเศษ สวนเกษตรพอเพียงเล็กๆ เพียง 3 ไร่กว่าๆหนึ่งเดียวบนเกาะที่ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงมากว่า 14 ปีแล้ว ปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้เปิดรับผู้สนใจมาเยี่ยมชมกันได้ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไร่เตียววิเศษนะคะ พี่ชื่อพี่สาวค่ะ เป็นเจ้าของไร่เตียววิเศษ ไร่เตียววิเศษนะคะ เรา ทำมา 14 ปีแล้วค่ะนะคะ ในพื้นที่ 3 ไร่นะคะ เรามีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านเช่า 5 หลัง แล้วมีร้าน organic shop นะคะ มีโรงเรือนนะคะทำสำหรับทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ มีเล้าไก่นะคะ มีบ่อปลานะคะ มีนาข้าว แล้วก็มีพื้นที่ปลูกผักนะคะ ปลูกไม้ผล แล้วก็ผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกก็จะหลากหลายนะคะ มีทั้ง พืชผักสวนครัว แล้วก็มีทั้งสมุนไพรนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ ที่เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS เกาะพะงันนะคะ เป็นศูนย์เครือข่ายประมงและปศุสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นศูนย์เครือข่ายของ สมุนไพรนะคะรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นกิจกรรม ที่ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปทุกปีจะมีนักศึกษาจากจุฬานะคะ เข้ามาฝึกงานที่ไร่นะคะ ตั้งใจนะคะว่าตรงนี้ค่ะให้เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ ถึง 6 โมงเย็นค่ะ
เพราะเกาะสมุยพะงันเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมติดอันดับของชาวต่างชาติ ดังนั้นเรื่องสิ่งแวดล้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกันใส่ใจเพื่อความยั่งยืนด้วยนะคะ
สำหรับเกาะสมุยนะคะ เป็นที่รู้จักในความเป็นแหล่งท่องเที่ยว จุดหมายการท่องเที่ยวทางทะเล ที่สวยงามที่คนทั้งต่างชาติทั่วโลกเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยค่ะ เรายังมีวิถีที่เป็นวิถีสมุย วิถีมะพร้าว วิถีชาวเล และตรงนี้นะคะมีการจัดการการท่องเที่ยวยั่งยืนที่ทำมานานมากแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือในส่วนของชุมชน ขยะเรามีการจัดเก็บแยกขยะและนำขยะ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ไปทำประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่างด้วยกันค่ะ ซึ่งขยะเหลือใช้นะคะ หรือของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยก็มีการมาทำใหม่ไม่ว่าจะเป็นเศษแก้วก็มาทำเป็นบล็อก ของ สำหรับสร้างอุปกรณ์หรือสร้างบ้านได้ด้วยอะค่ะ ซึ่งหลายๆกิจกรรมที่นี่น่ะมีอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนนะคะ เดินทางมาเที่ยวสมุย เที่ยวเกาะพะงัน และเกาะเต่า และหมู่เกาะในท้องทะเลอ่าวไทยที่สวยงามรับรองว่าจะลืมไม่ได้แล้วก็ติดตาตรึงใจสุขทันทีที่เที่ยวเกาะค่ะ
อลังการงานตรุษจีนปากน้ำโพ 108 ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาประจำปี 2567 จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ประชาชนในพื้นที่และจากจังหวัดใกล้เคียงร่วมงานอย่างเนืองแน่น โดยปีนี้รวบรวมความเป็นที่สุดไว้ในงานเดียวนำความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธามาสู่ลานบุญแห่งศรัทธาปี 108 ได้รับเกียรติจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางมาร่วมพิธี ร่วมกับอาจารย์คทาชินบัญชรนำไหว้ขอพรรับปีมังกร ซึ่งบนเวทียังมีไฮไลท์การแสดงมังกรทองประกอบแสงเลเซอร์ในโอกาสครบรอบ 60 ปีมังกรทอง เปิดโฉมนางฟ้าธิดามังกร มีเซอร์ไพรส์จากดารานักแสดงชื่อดัง มาริโอ เมาเลอร์ ร่วมกิจกรรมการแสดง พร้อมเหล่ามัสคอตสร้างสีสันในงาน อิ่มบุญอิ่มใจ 12 วัน 12 คืน ระหว่างวันที่ 3-14 กุมภาพันธ์นี้ที่จังหวัดนครสวรรค์
เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะไปเที่ยวในแต่ละจังหวัดได้เลยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ แล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนารวมทั้งมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ
ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ
พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ
เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล สำนักงานประเทศไทย จับมือหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สร้างสรรค์แคมเปญ Travel I Worry Free เที่ยวไทยไร้การซื้อขายงาช้างปี 2567 ทำการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสื่อสารและใช้สื่อที่สร้างสรรค์เหมาะสม เข้าใจได้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยว เพิ่มการรับรู้ของ Travel I Worry Free ในหมู่นักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความตระหนักรู้ รวมถึงแนวทางการปฏิบัติในการเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี และมีความรับผิดชอบ ด้วยการไม่สนับสนุนซื้อสินค้าที่ทำมาจากงาช้าง
เราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้ตระหนักรู้ว่าอะไรที่มันถูกกฎหมายอะไรไม่ถูกกฎหมายเข้ามาแล้วก็อยากมาให้สนุกกันจะสอดแทรกความรู้ทางด้านการอนุรักษ์ช้าง การอนุรักษ์สัตว์ป่าของประเทศไทย เอาภาคการท่องเที่ยวเข้ามาร่วมด้านงานอนุรักษ์ครับ
การช่วยกันอนุรักษ์งาช้างเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งทุกส่วนนะครับต้องเข้ามาเป็นพันธมิตรร่วมกันช่วยกันนะฮะในการแก้ปัญหาให้เห็นเป็นรูปธรรมฮะมันอาจจะไม่เห็นผลทันทีทันใดแต่ผมเชื่อว่ายิ่งมากมือมากคนเท่าไหร่ แนวโน้มมันก็จะทำให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขเร็วมากขึ้นครับ
iMe Thailand ผู้คร่ำหวอดการจัดคอนเสิร์ตศิลปินต่างชาติในประเทศไทย เปิดตัวเทศกาลดนตรีรูปแบบใหม่อย่างเป็นทางการบนเรือยอชต์หรู ประกาศให้แฟนชาวไทยเตรียมตัวให้พร้อมกับงาน Fansland Web3 Music Festival งานเทศกาลทางดนตรีที่จะถือเป็นการปฏิวัติและเปลี่ยนแปลงรูปแบบของงานเทศกาลดนตรีแบบเดิมที่ทุกคนรู้จักมาเป็นการนำเสนอผ่านเทคโนโลยี Web3 พร้อมปาร์ตี้ให้สนุกไปด้วยกัน รวมศิลปินไทยตัวท็อปและศิลปินเคป๊อปชั้นนำกว่า 10 ชีวิตจัดเต็มความสนุกวันที่ 4-5 พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ในปีนี้นะคะเราก็จะจัดขึ้นในวันที่ 4-5 พฤษภาคมค่ะนะ Impact Exhibition Hall 5-8 นะคะ ซึ่งในงานนะคะก็จะมีทั้งศิลปิน K-pop T-pop แล้วก็มี collaboration project พิเศษ และมี performance น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมายให้รอติดตามชมกันนะคะ ก็อยากให้รอติดตามชมกันค่ะ
We are all gonna make it.
Honor เดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนจอพับในประเทศไทย เปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับระดับ flagship Honor Magic V2 ภายใต้สโลแกน พับที่บางกว่า มอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุด พร้อมชูจุดขายด้วยดีไซน์เหนือชั้นที่บางและเบา ตัวเครื่องเมื่อกางออกบางเพียง 4.7 มิลลิเมตร ชูนวัตกรรมการใช้งานระดับพรีเมียม หวังขยายตลาดในกลุ่มระดับ high-end พร้อมโปรโมชั่นพิเศษช่วง pre-order ในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ 2567 เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
I just want to say Honor Magic V2 is the best foldable phone in the world. I really hope more and more Thailand people and consumer will try it and experience and love it.
การเปิดปิดนะครับของเราสามารถทำได้ถึง 400,000 ครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้เราใช้งานวันละ 100 เปิดปิดพับเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้มากกว่า 10 ปี
มันตัดปัญหาในเรื่องของการที่เราจะต้องพกทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตไปด้วย คือเครื่องเดียวอยู่จริงๆ มันเป็น foldable ที่บางและพกพาสะดวกสบายแบบนี้มันดีมากๆเลยสำหรับผม
บริษัทเอซาวะ NQ10 เปิดตัวผลิตภัณฑ์เม็ดฟูดีแคร์ทางเลือกในการลดและบรรเทาระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน จัดเสวนาในหัวข้อเบาหวานอย่าเบาใจ โดยพยาบาลวิชาชีพ คุณธนพรทองดีบุตรมาให้ความรู้ในหัวข้อ 5 ความเชื่อเกี่ยวกับโรคเบาหวาน ซึ่งผลิตภัณฑ์เม็ดฟูดีแคร์ผ่านกระบวนการวิจัยทางการแพทย์ และผลิตคิดค้นด้วยเทคโนโลยีนาโนของประเทศญี่ปุ่น ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย
ทำผลิตภัณฑ์นี้มาเพื่อว่าช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานเขาได้ดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นนะครับผมคนที่อายุ 12 ขวบขึ้นไปก็สามารถทานกันได้หมดเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะครับ ทำเป็นอย่างเม็ดฟู แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีนาโนของญี่ปุ่นนะครับมันจะช่วยแบบว่า ร่างกายของเราดูดซึมได้ง่ายมากเลยนะครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088 190 8889
กลับมาพบกันได้ใหม่ทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ